ไป
รอวัดเราคานับก่อนวะพี่
ขอนับไปแล้ว
โอเคโอเคงั้นเริ่ม
ขอกูขอบอสได้ไหม
สวยพี่สวย
ขอบอสขอบอส ขอบอส
เขาบัฟอะไรกันวะเนี่ยสองตัวที่ตอนตาย
เฮียบอสโคตรวาร์ปเลยครับ
ไอหัวม่วงนี่ใครอ่ะพี่ วาร์ปชิบหาย
ลมหนึ่งครับลมหนึ่งลมหนึ่งลมหนึ่ง จำปล่อยพี่
กูเจอพี่ชมเนี่ยพี่ชมวัดจัดเลย
พี่ไฮเวย์โดนนะครับพี่ไฮเวย์แบ่งไปช่วยพี่ไฮเวย์นะ
จำปล่อยเลยนะไม่ต้องยุ่งกู
โอเค
เข้าเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
คนเดียวครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไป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 สวย
ไม่เอาบอสชาร์จเลย
ไป
ชิดๆนะเว้ย
เล่นกันไกลชิบหาย
ไอหานี่ย้อนมาใส่กู เอส
พี่จำโดนสองพี่จำโดนสอง
เฮ้ยกูจะล่วงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ลงหนึ่งลงสองลงสาม
ช่วยช่วยช่วย
อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ สองหนึ่งมันยังก็ชนะได้เฮ้ยเย็น
คิวปล่อยคิว
แล้วหนึ่ง
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เอสใจเย็น เอสเอส
พี่พูด พูดอะฟังมั่ง
ไม่พี่ไม่ได้พี่ไม่พี่พี่ไม่ได้พูด
มาคู่
ไลอัพยังไม่แพ้
ไลอัพแพ้ ไลอัพแพ้ไปรอบแรกไง
ก็แพ้แพ้โกง อ้าวเออแพ้ดิคนนี้
ไลอัพแพ้ที่เขา
เชี่ยกูงงหมดแล้ว
พี่พี่ตอนตอนตอนพวกเราพวกเราต่อยกันน่ะมีอะไรบอกกันหน่อยดิพี่
ไม่เหยียบเหยียบขึ้นไปหน่อยมันไกลไปอ่ะ
ถ้าถ้าหลุดหรืออะไรเราบอกบอก
แล้วลงสนามที่อะไร ไปหาเมื่อกี้พลาดโอเค มันไม่เอากูเลยอ่ะมันนัว
นายกนายก
มันเล่นนัวมันเล่นนัวมันเล่นนัวถอยออก
มันนัวมันนัว
เอสปล่อยนะเอสไปเอาตัวอื่นน้อง
จำ
เฮ้ย เนี่ยได้ยินเสียงสนับอ๋อข้างหลังต่อยกัน
ลุงข้างหลังมันโค้ดไลน์ใส่กันเห็นเปล่าโค้ดไลน์ใส่อิงอิง
ลุงเฮนลุงได้ยินเสียงสนับตับ
หลังกูโหล
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยหามก่อนนะหามสอง
สวยไปเลย
สวยสวย
พี่เอสได้พี่พี่เอสได้พี่เอสปล่อยพี่เอสเลย
พี่เอ็ดยาวพี่เอ็ดยาว
สลับมาจากไหนอ่ะ
สวย
ตายหนึ่งต่อหนึ่งนะต่อหนึ่ง
เดี๋ยวไปปล่อยพี่ปล่อยพี่
อ่ะ
ตายสาม
เฮ้ยตัดไม่ออก
ปล่อยปล่อย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไป ไป
เว้ยกูเหลือเยอะเหลือเยอะ
เลยอ่ะพี่ไฮเวย์ปล่อย
สวย
เยอะหน้าคนที่โดนก็ถอยออกเลย
เดี๋ยวมันแยกไปไกลมันแยกไปไกลลุมก่อนได้นะ
ใกล้มาใกล้มาใกล้ขวา
ลุมก่อนได้
ขวาขวา
ลุมลุมเลยลุมเลยลุมก่อนได้ฮัลโหล
มาพี่
โอ้มันสองหนึ่งว่ะเอาตัวหลุดให้เอสเอสต่อให้หน่อยไม่ต้องละกูโดนสองหนึ่งว่ะ
กูไอ้กูกูวางแพ้ตัวนี้ว่ะ
เฮ้ย
ขาวเนี่ย
เหี้ย
ไอ้ไอ้ตัวสีฟ้าจะ
วางแพ้มานะเหลือเยอะนะสวย
ถอดเสื้อหนูก็พี่ดัต
โอ้โหไอ้เหี้ยวางมาต่อยกูอีก
ว่าเสียงใครมาสะท้อนออกมาอ๋อ
มาช่วยพี่ดาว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 
ไอ้ดัดปล่อย
ตั้มสวย
ทีละคนทีละคนไม่ต้องรีบ
สวย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
หมดไอ้สัตว์
หมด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 
พี่เห็นบ้านมันมันจะไปมันจะไปทางซ้ายสองเลยพี่
พี่รูตายแทน
ขวาขวาเล่นได้
ผมต้องตัดพี่ต้องผมต้องตัดของตัวของตัวที่ผมพี่ของตัวที่ผมไปมีคู่ช่วยดีสามคนเนี่ย
แล้วหนึ่งพี่ช่วยหำกัน
โดนกูละ
โทษจ
ตั้ม
ผมโดนตัดไปครึ่งหลอดอะที่ไม่ต่อยสักหมัดอะ
มันนัวว่ะ
ได้ได้พี่จำโดนพี่จำโดน
ไม่ดูที่อะไรหม้อจะสาว
ใช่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 
เฮ้ย
พี่ดัดแรก
ล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่ง
ทีมนี้ไม่ได้
ไม่กูกูกระทืบศพอะ
รวมของ
พี่ข้อนี้กูเหลือเหลือมาเดียวคิวกูเหลือมาเดียว
ล่วงสามล่วงสามเหลือสอง
คิวเหลือมาเดียวคิว
หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
หมด
หมดหมดหมด
หมดหมดหมด